ถ้าสุทธิเลยเท่าไหร่
แสน
ถ้าไม่ถึงหกสิบห้าก็คือจะไม่ได้แน่นอนถูกต้องไหม
ไม่ไม่ปล่อยอ่ะ
สุทธิประมาณหกสิบห้าเหรอครับ คือถ้าหย่อนยังไงก็ไม่ได้
ไม่ไม่ต่ำกว่าหกห้า
หกสิบแล้วกันเนาะ
ไม่ไหว ไม่ได้
สุดท้ายคือหกสิบห้าแหละครับ ตรงๆเลย ถ้าไม่ได้ผมรักลูกค้าไม่เป็นไรผมผมทำเต็มที่นะครับคือถ้าได้ผมก็โอเคแต่ว่าเราคุยตรงไปตรงมา ใช่ครับเพราะตอนนี้ราคามันไปถึงจุดที่ว่า เดินหน้าถอยหลังก็ได้อะ
ราคาลง
ผมซื้อล่าสุดในสนามพระห้าแสนเอง
เนี่ย
ผมพูดตรงๆเลย แต่ผมเห็นนะผมรักท่านไง นึกออกมาผมก็พยายามซื้อ แต่ช่วงนี้ราคาย่อลงมาเยอะจริงๆนะครับองค์เล็กก็เหลือถูกเลย ไม่แพง คือตอนนี้มันไม่มีคนอุ้มอ่ะ ใจก็ซื้อก็ได้คือถ้าพูดถึงราคาซื้อก็ได้หรือจะถอยก็ได้เพราะในตลาดมันยังพอได้เจอได้ซื้อพูดง่ายๆตอนหลังๆนี้นะครับแต่สมัยก่อนได้เลยสมัยก่อนอย่างนี้ซื้อได้เลย
ปล่อยหน่อย
หกสิบไม่ได้จริงๆหรอ หรอ
ถ้าหกสิบหนูเก็บอยู่
หกแสนห้าเนาะถูกต้องไหมครับถูกต้องใช่ไหม
เจ็ดแสนได้ไหมพี่
อืมไม่เอา
ไม่ไหว
อืม จบนะจบนะโอเคนะผมซื้อหกแสนห้านะโอเคโอเค อันนี้นะครับ อันนี้หนึ่ง ห้านะครับนะครับ เบอร์ที่โทรเบอร์ผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ กรมพระยาปวเรศครับองค์เดียวโดดๆเลย